เมื่อวานก็เห็นท่านมหาเปรียญ เปรียญธรรมเก้านะ ออกมาติเตียนคนตื่นธรรม เรื่องการใช้ภาษา อะไรบาปสิบแปด สิบแปดประการนะ เนี่ย <coughs> พอพอใคร ทำดี เกินหน้าเกินตาเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้เนาะต้องต้องมีคนคอยสกัด ผมก็เลยมีคำถามกับ มหาเปรียญเก้า พระสูตรไอ้จัณฑาลสูตรเนี่ย <coughs> ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ท่านใช้คำแรงไปหรือเปล่า ทำไมท่านไม่ใช้คำซอฟต์กว่านี้ นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง จัณฑาลสูตรดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสก ผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอุบาสกผู้เลวทราม เศร้าหมอง น่ารังเกียจ ธรรมห้าประการเป็นไฉนคืออุบาสกเป็นผู้ไม่มีศรัทธา หนึ่ง เป็นผู้ทุศีลหนึ่ง เป็นผู้ถือมงคลตื่นข่าวเชื่อมงคลไม่เชื่อกรรมหนึ่ง แสวงหาเขตบุญนอกศาสนาหนึ่ง ทำการสนับสนุนในที่นอกศาสนาหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายอุบาสกประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลเป็นอุบาสกผู้เลวทรามเศร้าหมองน่ารังเกียจ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่าน ท่านท่านใช้คำแรงไปไหม สำหรับ ผู้ไม่มีศรัทธาผู้ทุศีล แล้วก็พวกเชื่อมงคลตื่นข่าวเชื่อมงคลไม่เชื่อกรรม เชื่อมงคลตื่นข่าวคืออะไรอุ้ยอันนั้นเป็นมงคล ได้ยินข่าวว่าอุ้ยอันนั้นเป็นมงคลรีบแห่แหนกันไป อันนี้เป็นมงคลรีบแห่แหนกันไป ที่ท่านเรียกว่าอะไรนะไอ้พุทธคุณนะพุทธคุณอะไรพวกเนี้ยเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นพวก อุบาสกเลวทรามเงี้ยแรงไปไหมนะแล้วก็ แสวงหาเขตบุญนอกศาสนา อะไรที่เป็น พิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องนอกศาสนาเนี่ยแล้วไปแสวงหาเนี่ยท่านก็เรียกว่าอุบาสกผู้เลวทราม เศร้าหมองน่ารังเกียจ อ่ะแล้วแสวงหาไม่พอยังทำการสนับสนุนอีกโอ้ยเข้าตำราเป๊ะเลย อย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านแรงไปไหม ทำไมไม่บอกว่าเอออุบาสก แค่บอกไม่ดีแค่นั้นพอ หรือว่าเออความเชื่อส่วนบุคคลอย่างนั้นพอไม่ได้เหรอทำไมท่านต้องใช้คำว่าอุบาสกผู้เลวทรามเศร้าหมองน่ารังเกียจ หรือคนแปลพระไตรปิฎกนี่ท่านแปลผิดอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เก่งไอ้บาลีผมก็อ่านภาษาไทยเนี่ยตรงๆเนี่ยไม่รู้ว่าจัณฑาลสูตรเนี่ย คนแปลเขาแปลผิดหรือเปล่าเพราะเห็นท่านบอกสำนักนั้นแปลผิดสำนักนี้เข้าใจผิด น้ำมนต์พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามอะไรเงี้ยเห็นเห็นท่านอธิบายเนาะผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมไปอ่านภาษาไทยเนี่ยมันก็ชัดเจนอะ รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เนี่ย เป็นข้อห้าม แม้กระทั่งพระรับเงินรับทองเนี่ยก็เป็นข้อห้ามก็ไม่เห็นท่านติเตียน พระทำเดรัจฉานวิชาเต็มบ้านเต็มเมืองท่านออกมาสนับสนุนด้วยซ้ำบอกว่าพระมีฤทธิ์พระพระมีฤทธิ์ทำได้แล้วผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่า หลวงปู่หลวงพ่อท่านนั้นบอกว่ารุ่นเนี้ยใครมีแล้วรวยใครมีแล้วรวยแล้วเกิดเขามีแล้วเขาไม่รวยเนี่ยท่านมุสาไหม หรือเป็นแค่การให้กำลังใจอ่าอันเนี้ยผมไม่รู้นะ อ่าเนี่ยเวลาที่เขาเอาความจริงมาเปิดเผยเนี่ย พระที่รับเงินรับทองเนี่ย ท่านเดือดร้อนใช่ไหมพระที่ทำพิธีกรรมท่านเดือดร้อนใช่ไหม ท่านถึงได้ออกมาพูดแทน แล้วเสียดายมากเลยเนาะ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมีพระสูตรพระสูตรที่ ผู้เรียกหาพระศาสดาด้วยความเป็นศัตรูไม่เรียกหาด้วยความเป็นมิตรเนี่ย มีอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกคือก็ประมาณว่า คนที่บอกว่าตัวเองเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ว่าไปบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มันเสียไปจากความหมายเดิมอย่างเงี้ย ไปสนับสนุน เขตบุญนอกศาสนาอย่างเงี้ย ท่านก็ลองลองพิจารณาดูแล้วกันว่า มัน มันเป็นยังไง พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านใช้คำแรงไปไหมอุบาสกผู้เลวทรามอุบาสกผู้เศร้าหมองเนี่ย แรงไปหรือเปล่านะครับ เออเนี่ยฝากถามท่านแค่นี้แหละ